โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาลงนะครับตัวกันโปรนะครับตัวนี้นะทุกคน ก็เป็นตัวที่ผม แปลมาให้แล้วนะครับมันเป็นของรัสเซียนะครับกันโปรตัวนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับให้แตกไฟล์นะครับแล้วก็เข้ามานะครับก็จะเป็นกันโปรเสกเงินนะครับไม่ว่าจะวิ่งเร็วนะครับหรือว่าเสก อะไรต่างๆนะครับ ก็โปรตัวนี้นะครับสามารถ กันได้ทุกอย่างนะครับแต่ก็มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือว่า โปรตัวนี้นะครับ มันไม่เว้นแม้แต่แอดมินนะทุกคนไม่ว่าแอดมินนะครับจะใช้ คำสั่งนะครับ AGPS หรือว่าแอดมิน warp อะไรประมาณนี้ครับมันก็จะทำการเตะนะครับมันไม่ได้แบนนะทุกคนแต่มันจะเตะออกจากเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับก็จะ ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา test ให้ดูนะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับก็สามารถเอาไปลงได้เนาะส่วน ใครที่นะครับ ใครที่ ยังไงอะคนที่มีความรู้หน่อยก็สามารถเอาไปดัดแปลงได้นะครับเอาไปดัดแปลงโค้ดต่างๆได้เนาะก็ตัวนี้นะครับ นี่นะมันก็จะเป็นจับความเร็วหรือต่างๆได้เลยนะครับก็ ผมได้ทำการ compile ให้แล้วนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นฟิลเตอร์สคริปต์นะครับก็ให้เราเปิด โฟลเดอร์ เซิร์ฟนะครับเดี๋ยวผมเปิดสคริปต์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค สักครู่นะครับผม นี่ครับผมแล้วก็ให้ไปที่ฟิลเตอร์สคริปต์นะครับ ไปที่ฟิลเตอร์สคริปต์เนาะ แล้วก็ ให้เรานะครับเดี๋ยวผมขอลบตัวเก่าออก นะครับผมแล้วก็ให้เรานะครับลากตัวAMX ตัวนี้นะครับหรือว่า Copy ไปใส่ก็ได้นะครับนี่ประมาณนี้เนาะก็วางลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมให้ ก๊อปชื่อนะครับก๊อปชื่อมันไปนะครับ ก๊อปชื่อไปแล้วนะครับผมแล้วก็ให้เราเปิดไปที่เซิร์ฟเวอร์ CFG นะครับแล้วก็ตรงฟิลเตอร์สคริปต์นะครับผม ให้เราใส่ชื่อที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ เซฟแล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมให้ทำการ run เซิร์ฟเวอร์นะครับผม เดี๋ยวผมขอ run เซิร์ฟ โอเคนะครับแล้วก็ ผมจะเข้าเกมให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเซิร์ฟมาละ นะครับ คลิปนี้อัดสดๆเลยนะทุกคนผมไม่ตัดด้วยนะครับ ก็ อาจจะยาวหน่อยนะทุกคนไม่เป็นไรหรอก ก็เอามาแบ่งๆกันนะครับผมก็ลิงก์เดี๋ยวผมจะไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับผมก็ ไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งง่ายๆนะครับผมแค่ ลากไฟล์ไปใส่ในฟิลเตอร์สคริปต์นะทุกคน โอเคเดี๋ยวมันเข้าเกมโอเคนะครับ ของผมมันเป็น mod นะทุกคนมันเลยเข้าเกมช้าหน่อย เอาอีกละ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เดี๋ยว เข้าเกมเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งแอดมินให้ดูนะทุกคนไม่ว่าจะเสกปืนไม่ว่าจะ วาร์ปนะครับผมมันจะ เตะออกเซิร์ฟนะครับผม ตัวนี้นะทุกคนมัน ไม่ได้แบนนะครับ แต่ถ้าจะให้มันแบนจริงๆก็สามารถเอาไปดัดแปลงได้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอเข้าเกมก่อนนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟของผมเองนะทุกคน โอเคเดี๋ยวจะมา test ให้ดู ตัวนี้นะครับกันได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเสกเงิน ไม่ว่าจะโปรวิ่งเร็วนะครับผมไม่ว่าจะ เสกปืนอะไรแบบนี้ก็โดนนะทุกคนเพราะว่าตัวนี้มันเป็น
Relax and take notes while I take tokes of the.
ตัว กันโปรที่หนาแน่นมากทุกคนหนาแน่นจริงๆนะครับโอเค แล้วผมจะใช้เป็นคำสั่ง AGPS นะเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปที่ไหนที่หนึ่งนะทุกคน ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวผมขอวาร์ปไปโรงพยาบาลปั๊บเห็นป่ะทุกคน โดนละ โดนละเห็นป่ะ server cross connected เห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะทุกคน ก็เรียบร้อยนะมันเตะออกเซิร์ฟเรียบร้อยละนะครับใช้คำสั่งอะไรไม่ได้ละโอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ ไป ติดตั้งเอาเองนะทุกคนก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับใช้ได้ใช้ได้นี่เห็นปะ นี่นะครับ ตัวนี้เลยนะ โอเคทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมอัดสดๆเลยนะ โอเคไปดาวน์โหลดเอาด้านล่างคลิปนะครับผม